White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง
ครับครับกลับมาสู่ช่วงที่3ครับช่วงสุดท้ายของรายการอุมมะฮฺวาฮีดะฮ์ในคืนวันนี้ครับยังพอที่จะมีเวลาครับที่พี่น้องจะถามคำถามกันเข้ามาครับถามสดครับหรือจะฝากคำถาม02ครับ735 4935แล้วก็หมายเลขที่หน้าจอที่ขึ้นไว้ให้ครับ อยู่ยะลาจำได้ถามมาว่าช่วยแนะนำหนังสือให้หน่อยอยากจะได้หะดีษแปลไทยครับจะไปหาซื้อที่ไหนยังไงแล้วก็ของใครที่พอที่จะเชื่อถือได้
ครับ ที่ยะลาเนี่ยแหมผมไม่
ร้านหัดเสมอาจารย์วิทย์ร้านหัดเสมครับน่าจะเป็นสี่โลรถซอย 5ประมาณนั้นอือฮึ
หัดเสมหัดเส มเนี่ยก็จะขาย ร้านหัดเสมเนี่ยก็จะขายตามงานด้วย
อ่า
นะแล้วก็สีโรรสซอย5นะประมาณนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็อันเนี้ยได้ปรึกษาเขาได้แล้วก็สั่งให้นะครับ
อ่าฮะ
หะดีษตอนนี้ก็จะมีหะดีษพี่น้องของเราแปลออกมาเป็นเล่มสีเขียวนะฮะ
อือฮึ บุคอรีมุสลิมอ่ะ
เป็น บุคอรีมุสลิมเป็นคุณค่าอามัลของบุคอรีมุสลิมอันนี้ก็ซื้อได้
อืม มา
ซื้ออ่านได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังมีของอิหม่ามบุคอรีที่แปลมาแต่ว่าตอนนี้ขาดตลาดเยอะมากนะครับ
ใช่ครับอือฮึ
อันนั้นนะแต่แนะนำได้เลยเพราะว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ถูกต้องอันนี้
อันนี้ก็ดีอาจารย์เดียรุสซอลิฮีน
เรียนซอฮินก็ได้ครับฮะครับก็ซอฮีฮ์ครับ
อือฮึ นะ ครับลองไปปรึกษาที่ร้านหัดเสมครับอยู่ที่
ครับที่ยะลาหรือไม่พี่น้องก็
ครับ
ไปโทรศัพท์ไปหาที่อาลีพาณิชย์ก็ได้
อ่าใช่ใช่
พี่น้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ
อือฮึ
เข้าไป search หาอาลีพาณิชย์แล้วเขาจะมีที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์โทรไปเขาส่งถึงบ้าน
อือฮึ เพราะเขาเป็นคลังหนังสือเลย
ทางหนังสืออันนั้นก็อีกทางหนึ่งที่จะไวเพราะว่า
ครับ อืม
อย่างหัดเสมเนี่ยถ้าพี่น้องไม่สะดวกในเรื่องขับรถขับราอีกก็ลำบากนะครับ
อืมครับครับผมได้ครับ
แต่ว่าเข้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ได้เลยหรือว่าหัดเสมเข้าทางอินเทอร์เน็ตเขามีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่ก็อาลีพาณิชย์โทรไปนะครับแล้วก็ถามเขานะครับถามอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละ
อือฮึ
แล้วเขาจะจัดหนังสือให้
ครับครับผมจากยะลาจำได้ครับ
ครับ
เวลาที่เริ่มอ่าน ซูเราะห์อัตเตาบะห์เนี่ยทำไมไม่อ่านบิสมิลลาห์เพราะอะไร
รู้ไหมว่าคำถามเนี่ยถูกถามในตอนที่ผมเรียนที่อินเดีย
อ๋ออ่าฮะครับ
คำถามนี้นักเรียนก็จะเก็งเอาไว้เลยว่าต้องถูกถาม
<laughs> อ่าฮะ
ในซูเราะห์อัตเตาบะห์เนี่ยจะพูดถึงความไม่ดีครับ ความชั่วร้ายต่างๆโมซิยัตต่างๆฉะนั้นอัลลอฮ์จึงไม่ให้ลืมขึ้นต้นด้วยความเมตตาของพระองค์
อืม อือฮึ อ่า
ฉะนั้นจะมีซูเราะห์เดียวในอัลกุรอานก็คือ เริ่มต้นของการอ่านซูเราะห์นี้ไม่ต้องอ่านบิสมิลลาห์
อือฮึ
ครับ
คือเหตุที่ไม่อ่านน่ะอาจารย์ได้อธิบายไปแต่ว่าจริงๆในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ใส่บิสมิลลาห์ไว้ใน
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ ครับผม
ยกเว้นในซูเราะห์ฟาติฮะห์
อืม
ซึ่งบิสมิลลาห์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของฟาติฮะห์
ครับครับผมครับผม เออ มาเหตุการณ์ที่ทันสมัยกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้จำเขาเริ่มโฆษณากันแล้วตอนนี้
ครับ
ส่งไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
ก็จริงๆนะถ้าเรื่องการเล่นการพนันแบบนี้เป็นที่อนุญาตผมคนหนึ่งจะทำอาชีพนี้
<chuckles> เป็นอาชีพเลย
อาจารย์ มันจะได้ยังไงเอ้าไอ้ใบอะไรนะไปรษณียบัตรน่ะ
อืม อืมอือฮึ
มันประมาณเท่าไหร่สมมติให้2 บาท
อือฮึ
2 บาทนะ
6 สลึง
6 สลึงเนี่ยแหละเสร็จแล้วพี่น้องก็เขียนไปแล้วปรากฏว่าพี่น้องได้
ครับ อืม
เดินทางไปต่างประเทศในรถเนี่ย
อือฮึ
คิดดูนะคราวที่แล้วเนี่ยมัน ประมาณ70 ล้านใบครับ
อืมเป็นกองภูเขาเลย
กองภูเขาเลยแล้วคิดดูว่าคูณ 2รถคันละเท่าไหร่ครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
เครื่องบินไปต่างประเทศเท่าไหร่
อืม
นะแล้วก็ตู้เย็นตู้ละเท่าไหร่
อืม
ให้หักให้ครึ่งหนึ่งด้วยกำไร70 ล้านบาทเนี่ยนอนๆเลยครับแบ่งให้กับไปรษณีย์แล้วนะ
อืม
โอ้โหกำไร 40-50 ล้านนี่อยู่ได้เป็นไม่รู้กี่ปี
อืม
แล้วก็พอมาถึงอีกก็ทำอีก พี่น้องเราอันนี้เรื่องการพนันชัดเจนครับไม่มีคีลาฟเรื่องนี้ถือว่าเป็นการพนัน
ครับ อืม อือฮึ
ซื้อ 2 บาท 50 บาท 50 6 สลึงส่งไป
อืม
นะแล้วก็ได้รางวัลเป็นรถยนต์ เป็นเดินทางไปต่างประเทศได้ตู้เย็นอันนี้แหละถือว่าเป็นการพนันชัดเจน
ครับพี่น้องเอามาถามตรงนี้เพราะว่ามันเป็นผลเพราะว่าพวกเราเนี่ยหวังอยากรวยอยากได้
ครับนี่แหละ
ครับเพราะ อะฮะ
อิสลามให้ทำมาหากิน
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าให้ทำแบบว่าทางลัดเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับ
อืมครับผมทีนี้ไอ้นี่เรื่องของส่งไปรษณียบัตรนะอาจารย์ฤทธิ์มันมีอีกประเภทหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าปีนี้ยังมีอยู่ไหมคือตัดหัวมุมหนังสือพิมพ์ที่เขาทำกรอบไว้อะ
ครับ มีอยู่แล้ว
อา ได้
มีอยู่แล้วก็เหมือนกัน
ผมว่าผมอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ประจำ
ให้ฟรีด้วยอาจารย์
อาๆๆๆอือฮึ
ให้ฟรีด้วย ไปรษณียบัตรให้มาฟรีด้วย
อืม
แต่เวลาเขียนชื่อส่งไปเนี่ยแหละชิงโชค
อืม
ชิงโชคก็คือการเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงติ้วเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อือฮึ
ให้ฟรีด้วย บอกไม่ต้องเสียตังค์แต่ให้ฟรีด้วย
อืม อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงทายนี่แหละคือการพนัน
ครับ
การพนันไม่มีอะไรมีอะไรมากอ่ะเสียน้อยเพื่อได้ของใหญ่
อืม
เห็นไหมในสมัยก่อนเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีนะครับ กาชาดไปสอยกาลปะพฤกษ์
อา
เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกกาลปะพฤกษ์แล้วมันเรียกยาก
อา
สอยดาว
อาๆ
สอยดาวเสียไป10
<chuckles>
บาทนะครับเข้าไปสอยได้พัดลม
อืม
ได้ตู้เย็น
อืม
ได้จักรยาน
อือฮึ
10 บาทแลกจักรยานแลกตู้เย็น อันนี้การพนันครับ
อืมครับผมครับผมก็พอดีไปสอดคล้องอีกคำถามหนึ่งซึ่งพี่น้องของเราเนี่ยยังนิยมที่จะทำกันอยู่อาจารย์คือขายประกันขายประกัน
ครับ ขายประกัน เมื่อครั้งล่าสุดเนี่ยทางของ ทีมงานที่จะมาทำเกี่ยวกับเขาเรียกอะไร production หรือทำเกี่ยวกับที่จะเอาหนังนบีของเราเนี่ยนะครับไปเผยแพร่เนี่ย
อือฮึ
เขาก็ถามประเด็นนี้ว่าถ้าสปอนเซอร์เป็นไทยประกันชีวิตอะไรเนี่ยได้ไหม
อาอะฮะๆๆซึ่งมันง่ายเลย
ผมก็บอกว่า มันง่ายเลย
อือฮึ
ผมก็บอกไปว่ามันไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของการพนัน
อือฮึ อะฮะ
การพนันยังไงอาจารย์ เอางี้เอาประกันรถก็ได้ เราเสียประกันรถปีหนึ่ง10,000นะ
ครับ
อันนี้ที่พูดเนี่ยคือประกันทั้งหมดแต่ยกตัวอย่างรถนะ อ่ะเสียไป10,000ปรากฏว่าปีนั้นไม่ถูกชน
ครับ
10,000ใครเอาไป บริษัทเอาไปเราขาดทุนบริษัทกำไร
ครับ
ปรากฏว่าเอาใหม่ ปีนี้เราทำไปเลย10,000 บาทรถไปชนเสีย50,000 บาทใครจ่ายประกันจ่ายเรากำไร บริษัทประกันขาดทุน
อือฮึ
อย่างเนี้ยคือการเล่นการพนัน
อืม
คือเป็นการเสี่ยง เหมือนกับว่า ผมเนี่ยไปทำประกันชีวิต เสียไปก่อนเลย10,000 บาท
ครับ
ปรากฏว่าปีนั้นไม่เป็นอะไรเขาเอาไป
อืม
เอาใหม่ผมเสียไป1 บาทปีนี้ 10,000 บาทปีนี้ปรากฏว่าผมเข้าห้อง ICU
อืม
เสียไป200,000ใครจ่ายบริษัทจ่ายผมไม่ต้องจ่าย
อืม ครับ
นี่แหละคือการพนัน
อืม
แล้วรู้ไหมฝรั่งบอกว่าถ้าจะทำธุรกิจอะไรที่ ร่ำรวยที่สุด โอกาสเจ๊งน้อยที่สุด ธุรกิจประกัน <laughs> ไม่มีเจ๊งครับอาจารย์
ไม่เจ๊งนะ
ไม่เจ๊งสิเอางี้ดีกว่าในเมืองไทยเนี่ยรถกี่คันที่ทำประกัน
อืม เกือบทั้งหมดแล้ว
ก็ต้องเอาก็เกิดสมมติว่า
อา
เอาแบบง่ายๆสุดนะเข้าใจง่าย
เป็น อืม
รถทำประกันกับบริษัทก100,000 คัน
อะฮะ
100,000 คัน
อืม
คันละ10,000 บาทเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
อา
แล้วในเดือนนั้นน่ะชนกี่คนชนกี่คัน
อือฮึ ชนน้อย
อัลลอฮ์ให้ชนครึ่งหนึ่งก็ได้
แล้ว
ที่เหลือเท่าไหร่
เวลาจะมาเคลมนี่มายากโอ้โฮ้มายากรอจนไม่อยากจะรอแล้วอะฮะ
โอ นั่นแหละนั่นแหละ
อือฮึ
และเราก็ทดสอบ
อืม
อ่ะเราทดสอบเราอีหม่าน แล้วไปน้องไปดูฮะอัลลอฮ์จะทดสอบอย่างนี้เลยนะดูซิว่าเราจะผ่านไหมพอเราเลิกทำประกันยึดมั่นหลักการ ไม่กี่วันรถชน
อา ดูงี้ทำประกันเสียก็ดี
เราก็จะดู อย่าพูดอย่างนั้นนะ
อา อะฮะ
ไม่
อืม
ก็ยืนหยัด
ครับ
เราก็ส่งทางอื่นมา
ทีนี้นี่เราพูดถึงประกันสิ่งของนะ
ทั้งหมดครับทั้งหมด
ที่ประกันสุขภาพ
ก็เหมือนกันสุขภาพนี่แย่กว่า
ก็เดี๋ยวบอกโอ้โฮเดี๋ยวป่วยที200,000ไม่มีตังค์จ่ายอะ
ข้อที่หนึ่ง อัลลอฮ์ยุติธรรมนะครับ
อืม
สังเกตไหมอาจารย์ บางคนเนี่ยคนจนจะไม่เป็นโรคคนรวย
อาครับกินกับดินกินกับทรายเนี่ยนะอือฮึ
พี่ชายเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรแต่เวลาคนรวยเนี่ยจะเป็นโรคแบบ
อืม อือฮึ
ต้องเยอะๆ
โดนดินหน่อยก็ไม่ว่าไม่ได้แล้วอะฮะ
อย่างเงี้ยถึงบอกไงว่าอัลลอฮ์ให้ความยุติธรรมตรงนี้หนึ่งก็คือ เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ก่อน
ๆอืม
เสร็จแล้วเงินที่เราจะไปทำประกันเนี่ยสมมุติว่าประกันทั่วไปเขาเอา10,000นะ
อือฮึ
7,000 5,000อะไรก็แล้วแต่ เราก็ไปฝากในธนาคาร
อืม
ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันไม่ใช่คนรวยยาอัลลอฮ์ฉันก็กินไปวันๆถ้าจะอัลลอฮ์ จะทดสอบฉันขอให้ทดสอบเรื่องอื่นอย่าทดสอบเรื่องนี้
ไอ้จะคิดถึงเรื่องแบบนี้มีไหมนั่นไม่ค่อยนะเออคิดหาจะหา
นั่นดิ เนี่ยอย่างเงี้ย
เอออือฮึ
และอะไรรู้ไหมนบีบอกไว้ในสุนันของอิบนุมายะห์ว่าดูอาเนี่ยจะเปลี่ยนกอดอกอดัดได้
อา
สมมุติว่าอัลลอฮ์จะทดสอบเราเรื่องนี้เราขอดุอาแล้วอัลลอฮ์รับดุอาก็อัลลอฮ์ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อือฮึ
นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่ค่อยคิดไม่ค่อยตะวักกันต่ออัลลอฮ์แต่เราไปตะวักกันต่อบริษัทประกันไง
อืม ครับ
ครับ
อืมแล้วที่ผมสังเกตนะอาจารย์นะคนที่ทำประกันเนี่ยบางทีตัวเองหรือลูกหลานเนี่ยจะป่วยบ่อย
ใช่
จะป่วยบ่อย
คือต้องให้เกี่ยวพันกับเขา
อา
แต่ความจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนกับโรงเรียนนะครับผมก็แนะนำโรงเรียนหลายต่อหลายโรงเรียนว่า ไม่ควรที่จะทำประกันเลย
อืม
มีแต่เสียอย่างเดียว
ครับ
แทนที่100 บาทให้โรงเรียนยังดีกว่าหรือเบะบะเลย
อือฮึ
หรือ100 บาทมันอยู่ที่โรงเรียน ถ้าไม่มีใครเป็นอะไรคืน
อืม
ปีหน้าไม่ต้องจ่ายก็ได้เอานี้รอไปเรื่อยๆไม่ต้องไปยุ่งกับประกันนะครับเพราะ
อือฮึ อือฮึ
ต่อละโรงเรียนเนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่ากำไรเท่าไหร่
เด็กเท่าไรอะฮะอะฮะ
นั่นแหละครับ
นะเพราะว่าคือคนเนี่ยเวลาไปทำประกันไว้มักจะมอบหมายให้กับประกันไง
ไม่มอบหมายกับอัลเลาะห์ไง
อาพอมอบหมายต่อประกันเสร็จแล้วก็ป่วยบอกไม่เป็นไรเพราะเรามีประกันไม่เป็นไรอือ
ครับ ผมถามนิดหนึ่งนะสมมุติว่าโรงเรียนไม่มีประกันเด็กเนี่ยล้มหัวเข่าแตกเนี่ย
อืม
ให้เย็บด้วย
อือฮึ
กี่บาท
อา
กี่บาท
อือฮึ
เสร็จแล้วก็เอาเงินของโรงเรียนไปอะครับพอสิ้นปีสรุปบอกผู้ปกครองจ๋า
อือฮึ
เนี่ยที่ผู้ปกครองเนี่ยเราประหยัดเงินผู้ปกครองขนาดไหน
อือฮึ
เด็กจะมีอะไรก็ตามโรงเรียน รับเละอย่างเดียวไม่เป็นไรเพื่อบริการแต่ถ้าผู้ปกครองคนไหนอยากจะต้องสมทบทุนมาอยู่กองนี้
อืม
ได้เลย
อืม
ผมถามว่ามีครูมีนักเรียนมีผู้ปกครองคนไหนใจไม้ไส้ระกรรม
ครับ
ที่จะไม่บริจาค
อืม
ง่าย
วางแผนดีคุยกันให้ดี
ๆครับ
ครับผมนะครับน่าที่จะคือเวลามีประกันมอบหมายกับประกันไม่มอบหมายต่อแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเรามีประกันไม่มีเรามีประกันก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมก็เลยไม่พ้นจากสิ่งที่จะ อะไรหลุดพ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์
คือเราอยู่ในวังวนแบบนั้นนะครับ
อือฮึ
เราก็ไม่มันไม่พ้นคอ
อืม
พี่น้องลองออกมาจาก ห่วงโซ่นั้นสิครับ
อืม
แล้วก็มอบหมายตอนต่ออัลเลาะห์
อือฮึ
หลายคนที่ปรารภตั้งปณิธานว่า เขาจะไม่ยุ่งกับดอกเบี้ย
อืม
และเขาขอดุอาและทำอัลเลาะห์ก็ให้มาแบบไม่รู้ว่ามาได้ยังไงสุดท้ายดอกเบี้ยก็หมด
ครับ อยากจะบอกอาจารย์ที่ว่าคนที่ ชีวิตพัวพันกับดอกเบี้ยเป็นชีวิตที่ร้อนอาจารย์
ร้อน
ร้อนรน
คือเราเข้าใจว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่รู้ศาสนาแต่พอรู้แล้วเนี่ยเขาก็พยายามผมก็แนะนำไป
อือฮึ อือ อือฮึ
ว่าดีแล้วที่ ยังกลับเนื้อกลับตัวได้ยังรู้ได้ยังศึกษาอิสลามแล้วก็เข้าใจอย่างนี้อัลลอฮ์รักคนประเภทนี้ครับสายสด
ครับ ครับผม ครับมีสายสดเชิญครับเชิญครับผม ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อัลลอฮฺมะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับ
อาจารย์ครับจะสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงครับอาจารย์
เอาเชิญครับผม
เกี่ยวกับธุรกิจขายตรงครับอย่างเช่นแอมเวย์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ตามหลักการอิสลามเขา มีหลักการยังไงบ้างครับอาจารย์
อือฮึอือฮึ คำถามเดียวนะ
ครับผม
ได้ครับได้ครับผมได้ครับครับผม
ครับญะซากุมุลลอฮ์
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
ลามะเราะตุลลอฮ์
จะไม่ได้ขายตรงครับผม
คือกรณีของขายตรงเนี่ยผมเคยพูดในรายการอัลบายาน1 ชั่วโมงเต็มๆ
อือฮึ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ย ก็พูดกันอยู่ตอกย้ำอยู่ผมก็เลยรวบรวมเป็นบทความที่อยู่ในเว็บไซต์ murid.com พี่น้องก็ไป search หาเอาได้ หรือ พี่น้องไป search หาในไปอ่านหนังสือใครไม่ตอบเราตอบของผมก็ได้นะครับ
อือฮึ ครับ
เมื่อพี่น้องถามรายการก็จะตอบให้เพราะว่าถ้าหากว่าอธิบายเนี่ยก็น่าจะใช้เวลามากนะครับแต่เป็นบทสรุป
อือฮึ ครับ
อุลามาเขาฟัตวาเรื่องการขายตรง ขายตรงเนี่ยจะเรียก L M N อะไรเนี่ย ฮะ L and M M and L อะไรไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
หรือระบบขายตรงแบบพีระมิด
อืม
ระบบขายตรงแบบ อะไรนะขายตรงแบบ2ชั้นอาจจะเรียกอะไรแล้วแต่ ผมขออธิบายอย่างนี้สมมุติว่าอาจารย์ซอดิกีนเป็นเจ้าของบริษัท
อือฮึ
ขาย ยาสีฟัน
ครับ
ผมเป็นเซลแมนผมก็มารับจากบริษัทอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็ให้เปอร์เซ็นต์ผมก็ไปขายขายหมด ผมก็มาซื้อต่อ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าการขายแบบชั้นเดียว
อ่า
ศาสนาอนุญาตไหม
อือฮึ
ยิ่งกว่าอนุญาต เพราะการซื้อการขายซอ สินค้าก็หาล้าน แต่การขายตรงแบบ2ชั้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ผมก็ มากับอาจารย์ มาที่บริษัทอาจารย์อาจารย์บอกว่าเป็นพนักงานของเรา นะแล้วก็ไปหา downline มา
อืม
ไปหาคนที่อยู่ใต้การควบคุมของเรา
อือฮึ
หาได้กี่คนสมมติได้1คนเขาขายเท่าไหร่ เราก็ได้ด้วย
ครับ
นะ
อือฮึ
เราไม่ต้องขายก็ได้แต่เขาขายเราได้
อือฮึ อือฮึ
คนนี้อยากได้เหมือนเราก็ไปหาคนอีก
อืม
เราอยากได้เพิ่มเราก็ไปหาคนอีก
อือฮึ
ไอ้คนนี้หาได้เท่าไหร่กี่คนก็ตาม
อือฮึ
กี่คนนั้นขายเรา
อืม
ได้ผลประโยชน์ด้วยอย่างเนี้ยอุลามาบอกว่าเป็นการค้าขายที่ไม่ยุติธรรมเลย
ครับ
เขาเรียกภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน
อืม
ฉะนั้นจะสังเกตว่าบริษัทประกันที่ขายขอโทษบริษัทที่ขายตรงเนี่ยคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศที่ว่ายอดขายสูงๆเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่อยู่ข้างบนนะครับอาจารย์
ครับ
คือไปหา downline มาเยอะๆ
อืม
แล้วตัวคน downline ก็ขายหรือแม้ตัวเองจะขายก็ตาม
อือฮึ
เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้เขาก็ทำแต้มได้ก็จะมีขึ้นชื่อว่าไปต่างประเทศ บริษัทก็เอาคนเหล่านี้มาล่ออีก
อืม
บอกว่าใครอยากได้ไปเที่ยวแบบนี้ก็หา downline เยอะๆ
อือฮึ
ส่วนสินค้าเขาไม่เคยพูดถึง
อือฮึ
อุลามาบางท่านฟัตวาว่าการขายตรงแบบพีระมิดหรือว่าขายตรงแบบนี้นะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพนันเลย
อือฮึ
ตัวเองไม่ได้ทำแต่ว่าตัวเองหาคนตัวเองก็ได้ผลประโยชน์และที่สำคัญไปกว่านั้นตามที่อุลามาบอกจริง อาจารย์เขาบอกว่าทางภาคใต้นะสามจังหวัดภาคใต้มีคนหนึ่งทำขายตรงเนี่ย3 เดือนบ้านมีบ้านอยู่
อือฮึ
มีรถเก๋งขับ
อือฮึ
ทุกคนก็อยากได้บ้าง
อืม
ก็ทำ
อือฮึแต่อาจารย์เชื่อไหมว่า บางคนเนี่ยคือพวกเนี้ยมันต้องมีปริมาณสินค้าด้วยคุณต้องซื้อเท่านี้คุณถึงจะไต่บันไดขึ้นไปเป็น
ใช่
Diamond เป็นโก
ถูกต้องนั่นแหละ
ของกองเต็มบ้านเลยหนี้สินเต็มตัวเลยอาจารย์เพราะซื้อมาขายไม่เป็นขายไม่ออกแต่ว่าต้องซื้อมาเพราะจำนวน
ใช่ เขาถูกหลอกไง
อา
แล้วก็ที่สำคัญสินค้าเนี่ยเขาพูดถึงคุณภาพป่ะ
อืม
สคบนะครับในเมืองไทย
อืม
ไปพี่น้องไปเปิดหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่าถูกฟ้องร้องเรื่องนี้เยอะมากครับ ว่าสินค้าที่มาเสนอขายไม่ได้มาตรฐาน
อืม อือฮึ
ไม่ได้ผ่านอย.บ้างสินค้าไม่ได้เรื่องบ้างฟ้องร้องกันเต็มเลย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะไปดูว่าสวย พี่น้อง
อืม
มีอย่างที่ไหนแล้วครับทำงานได้กำไร100 กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
โอ้โหลงทุนเท่านี้นิดเดียว
อืม
นะแล้วพอเวลาไปเป็นสมาชิกเขาเนี่ยต้องมีเงินก้อนหนึ่งถูกไหม
อือฮึ
แต่ว่าไอ้สินค้าที่ได้มามันได้คุณภาพหรือเปล่า
อืมครับ
นี่แหละนะครับพี่น้องก็ไปศึกษาดูในเว็บไซต์นะครับแต่ว่าผมตอบตามหลักการอิสลามว่าอุลามะเขาฟัตวาว่าไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายตรงแบบนี้ได้
ครับผม
LMM อะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันหรือขายตรงแบบพีระมิดนะครับ
ครับผมครับผม ครับจากบางคอแหลมจำริด
ครับ
พ่อของหัวหน้างานเนี่ยที่ทำงานเนี่ยเสียชีวิตนะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนต่างศาสนิกทีนี้ลูกน้องหลายคนในที่ทำงานเขาก็ใส่ซองไปช่วยหัวหน้างานก็เพื่อแสดงความเสียใจ
ครับ
เสียใจด้วยนะก็ใส่ซองให้ไปเราเป็นมุสลิม ทำได้ไหมเพราะว่ามันเป็นหัวหน้าของเราด้วย
เราให้ใส่ซองได้แต่ควรใส่หลังจากที่เผาศพไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ
หรือ ไปเยี่ยมเขาก่อนที่เขาจะมีกิจกรรมที่วัดอะไรนะครับแล้วเราก็เสียใจก็ใส่ซองไปแล้วก็บอกกับหัวหน้างานเลยว่าช่วยเอาไปใช้อย่างอื่นอย่าไปใช้ในพิธีกรรม
อือฮึ ครับ อือฮึ
ถ้าหากว่าเราไม่กลัวจะอะไรทั้งสิ้นก็ให้เขาเสร็จไปก่อนแล้วก็ค่อยไปให้ที่หลัง
ครับ
เราก็บอกเขาว่าที่ให้มาช้าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สนใจ
อือฮึ
แต่เนื่องจากว่ากลัวว่าหัวหน้าเนี่ยเอาเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมก็ให้ตอนนี้
อืม ครับ อือฮึข้อสำคัญเนี่ยถ้าวันเผาศพเขามีซองเผาศพมาแจกเนี่ยอย่าใส่ซองเอาเงินไปในซองนั้นโดยเด็ดขาดเพราะว่า
ครับอะไรที่เกี่ยวกับพิธีกรรมเราไม่ร่วมแต่ว่าหลังจากนั้นก็ค่อยว่าครับ
อืม ครับแต่วันตายนี่ไม่เป็นไรเราช่วยได้เพราะว่ามันเป็นการเป็นการตาย
ได้ ถูกต้องไปเสียใจแสดงความเสียใจให้สตังค์ได้ครับ
ครับ อือฮึ อือฮึครับผมครับผมแต่ว่า อย่าไปให้เอาไปใช้ร่วมกับพิธีกรรมของเขาก็แล้วกัน
ครับ
ครับผม ถามมาบอกว่า เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราจะสามารถฉีดเชื้อวัวเพื่อผสมเทียมได้ไหมแปดริ้ว
อันนี้มันเขาเรียกว่าฮุกกลมการซื้อเชื้อวัวนี่อันนี้ได้
อือฮึ
แต่มันมีเงื่อนไขว่าต้องติดลูก
อืม
อันเนี้ยมันก็จะมีฮุกกลมมันอยู่
อือฮึ
เช่นสมมุติว่าซื้อเนี่ยนะ จ่ายตังก็ต่อเมื่อติดลูก
อะฮะ
อะไรประมาณนี้ก็จะ
อะฮะ
มีแบบนี้ด้วยในฮุกกลมแบบ
ไม่ ไม่เป็นข้อห้าม
ไม่เป็นข้อห้ามครับแต่ว่าต้องมีการตกลงที่ชัดเจนว่าถ้าไม่ติดลูกก็ไม่เอาตังค์นะ
ครับ อือฮึ
ถ้าติดลูกถึงเอาตังค์นะก็ว่ากันไปครับ
อืม อะฮะครับผมครับผม อันเนี้ยพี่น้องมองโลกในแง่ที่ระวังตัวดีคือพี่น้องถามมาว่า ฟุตบอลโลกเนี่ยตรงกับเดือนรอมฎอนเนี่ยมันเป็นการจงใจของคนที่ไม่หวังดีต่ออิสลามไหม
เริ่มต้นเลยของเขาเนี่ยเขารันตามเวลาของเขา
เขา 4 ปีครั้ง
ครับไอ้ของเราก็
อะฮะ
มันตรงลำบากเพราะเนื่องจากว่าของเราจะเลื่อนมาเพราะเราเป็น
อือฮึ รอมฎอนมันจะเร็วขึ้น
ดวงจันทร์ของเขาเป็นดวงอาทิตย์นะ
อะฮะๆ
ทีเนี้ย มันโอกาสที่จะตรงกันได้ครับมันก็มีหลายปีก่อนหลายที่มีการตรงกัน
อืม ครับ
รู้สึก
บางปีตรงกับฮัจญ์
แล้วก็
อือฮึ
ใช่
อือฮึ
แล้วก็มันก็เป็นการพิสูจน์อีหม่านเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงรอมฎอนเราจะดูสิ่งแบบนี้ไม่ได้
อือฮึ
ถ้ากลางวัน
ครับ ครับ
แล้วก็ กลางคืนแล้วก็ต้องทำอิบาดะห์ก็จะมานั่งดูฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้อย่างเช่นสมมุติว่าทางภาคใต้เนี่ย
อือฮึ
ที่ผมไปเนี่ยครับภาคใต้เลยนะไม่ว่าจะเป็นสงขลาที่ไหนก็ตามร้านอาหารกลางคืนเนี่ยจะเป็นข้าวต้มกลางคืนอาหารกลางคืนก็ตามสั่งเนี่ยก็จะมีทีวีแล้วก็จะเปิดฟุตบอลอย่างเดียว
อือฮึ อะฮะ <laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีบรรดาวัยรุ่นมุสลิมแหละครับ
อือฮึ
คนอื่นเราไม่เครียดนะวัยรุ่นมุสลิมนะมุสลิมห้าด้วยนะ
อืม อือฮึ
ก็ไปนั่งดูฟุตบอลบางร้านมีบารากูด้วย
อะครับ
อันนี้แบบก็ต้องเดินออกนะเพราะว่า
อา
เราเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันกับสิ่งเหล่านี้ทั้งๆที่บารากูเนี่ยเข้าราชอาณาจักรไทยไม่ได้นะบารากูเนี่ยฮุกกลมก็เหมือนบุหรี่ก็คือฮารอม
อาใช่ๆผิดกฎหมาย
ใช่แต่ก็มีขายกันอย่างดาษดื่นนะครับ
อือฮึๆเพราะฉะนั้นแต่คำถามที่ถามมาพี่น้องครับเขาไม่ได้จงใจหรอกคือเขาหมุนเวียนไปของเขาเขากำหนดชัดเจน10ปีเข้าครั้งแต่รอมฎอนของเราเนี่ยจะหมุนไปโดยที่ไม่ซ้ำปีกัน
ประเด็นของฟุตบอลก็คือประเด็นของที่สำคัญตรงที่ว่าเวลาที่สูญเสียไป
อือฮึ อืม อืมครับ
ที่เราสูญเสียไปกี่ชั่วโมงก็ตามในการดูฟุตบอลเนี่ย
อืม
เราไปทำอย่างอื่นหรืออ่านหนังสือ หรืออ่านกุรอานหรือฟังบรรยาย
อือฮึ
มันได้อรรถรสมากกว่า
คือเราไปเสพมันอะเราก็ติดมัน
อันแน่นอนครับ
ครับผม
มันสนุกของอะไรที่มันเป็นดุนยาเนี่ยนบีก็บอกแล้วว่ามันสนุก
อืม อือฮึ
คือไม่งั้นจะพูดเรื่องของดุนยาทำไมซิยนุนมุมิน วะญันนะตุนกาเฟรดุนยาเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของคนกาเฟร
อือฮึ อือฮึ
นั้นนบีจะไม่พูดแต่ที่นบีพูดเพราะเนื่องจากว่านี่แหละมันจะชวนให้เราเนี่ยออกไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์งานนี้ก็พิสูจน์กัน
อือฮึ
ว่าสมมุติว่ามีการถ่ายทอดช่วงของ ตะรอเวียะห์
อืม
เราจะละหมาดตะรอเวียะห์หรือจะดูฟุตบอล
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าช่วงนั้นเป็นช่วงนัดสำคัญ
อืม
เช่นก่อนชิงหรือช่วงชิง
อือฮึ
อาจจะตรงกับช่วงของ อะไรกิยามุล
ไล ไลลาตุลกัดร
ไลละตุลกอด
อืม
ก็ต้องชิงกัน
อือฮึ
คนที่อีหม่านน้อยก็ต้องรู้ว่าไปอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่ง
ครับ
ถ้าช่วงนั้นเกิดถ่ายทอดเป็นกลางวันนี่อันนี้เนี่ยและเราเนี่ยถือศีลอดด้วย
อืม
ภาคผลบุญในการอดอาหารเนี่ย
หิวเปล่า
อาจารย์คิดดูเนี่ยไม่ต้องนะเราเนี่ยใครก็ได้มนุษย์นะนั่งดู
อืม
ทีวีนะไม่ต้องฟุตบอลก็ได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่กินอะไรเลยได้ใช่ไหม
ได้
นั่งดูฟุตบอลกี่คู่ก็ตามไม่ต้องกินอะไรเลยมันไม่มีปัญหาอันเนี้ยมันเพลิน
อืม อืม
แต่อิสลามไม่ได้บอกว่าถือศีลอดแล้วแบบนี้มันไม่ใช่เป้าหมาย
อืม อืม
เป้าหมายคือยำเกรงอัลลอฮ์นะครับอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์กันแหละครับ
ครับ ครับ และสิ่งที่น่าเป็นห่วงอาจารย์มฤทธิ์เนื่องจากว่าตอนเนี้ย อาหรับเนี่ยมาเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นจำนวนมากเศรษฐีอาหรับอ่ะ
ครับ
นี่ที่ความเป็นอาหรับครับมันก็คือความเป็นมุสลิมแต่ปรากฏว่า
ครับ
มาให้ความสนใจต่อการเป็นเจ้าของเพราะว่าฟุตบอลนี้ไม่เป็นอาชีพนะ
ครับ
นักเตะบางคนเนี่ย3,000 ล้าน
ครับ
ครับนี่มันก็เป็นกระแสก็ทำให้ในโลกอาหรับใน กลุ่มประเทศของเขาอ่ะคนก็นิยมดูฟุตบอลกันบางทีไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์เนี่ยกลับมาในที่พักก็เปิดดูฟุตบอล มันก็กลายว่าชีวิตเราจดจ่ออยู่กับไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันมากจนกระทั่งลบล้างไอ้สิ่งที่มันเป็นอามัลอิบาดะห์ไปเนี่ย
ครับ
แทบหมดอาจารย์นี้ นี่คือความน่าเป็นห่วงทุกวันนี้ว่าอาหรับกำลังให้ความสนใจเพราะว่ามันทำเงินทำรายได้
ครับ
มันจะเสียหาย
ก็ ที่นบีบอกมาลายะนี้ที่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือไร้สาระเนี่ย
อืม
มินฮุสนิลอิสลามมัรอะ มินฮุสนิลอิสลามินมัรอีก็คือส่วนหนึ่งของบุคคลที่ดีในอิสลาม
นะฮะ
มาลายะนี้คือละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระแค่นั้นเองครับ
ครับ ทีนี้อาจารย์ การค้าแข่ง อาชีพเนี่ยเป็นค่าตัวเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันผิดอะไรต่ออิสลามไหม
ก็มันก็ต้องผิดในบริบทอื่นอย่างเช่นเปิดเอาเราะห์
อืมครับ
นะครับ หรือว่า เรื่องของการไปสู่การเป็นการพนัน
ครับ
หรือว่าเรื่องของการที่เราเรื่องของการละหมาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปสู่อย่างอื่นด้วยนะครับ
อือฮึ ครับผมคำถามสุดท้ายอาจารย์มฤทธิ์มีคนฝากสลามมา
ครับ
แล้วเราบอกอาจารย์มฤทธิ์พี่น้องฝากสลามมาด้วยรับสลามยังไง
รับสลามก็ว่าอะไรมุสลามก็ได้
อือฮึ
หรือว่าอะไรก็ว่าอะไรฮิสลามก็ได้ให้ท่านด้วยและให้เขาด้วยก็ได้ครับ
อืม อือฮึ ครับคือจะตอบรับเฉพาะ
แบบ ทั่วไปก็ได้ครับหรือจะตอบแล้วว่าอะไรก็
อือฮึ อืม
คำสลามเนี่ยให้กับท่านก็คือคนที่พาสลามมา
อืม
ว่าอะไรที่ก็คือให้เขาด้วย
อือฮึ
แล้วก็สลาม
ครับ
เวลาอ่านต่อเนื่องก็ว่าอะไรฮิสลามก็คือ
ครับ
ให้กับคนที่นำมาและให้กับคนที่เขาฝากมา
อืม ครับสองคนสองสลามครับผม
สองคนครับอันนี้ก็ได้หรือ
ครับ
จะบอกว่าอะไรกุมุสลามก็ได้ครับ
อืมครับผมก็เป็นคำถามสุดท้ายของรายการในคืนวันนี้ครับครับ
ครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ในวัน พฤหัสหน้าครับก็กลับมาพบกันใหม่วันนี้จากลาพี่น้องครับด้วยกับความดีงามที่เราจะมีให้ด้วยความรักความห่วงใยที่ให้ต่อกันครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง